แม่เสี่ยงสูง1ใน35และติดเชื้อ HIV หมอไม่เจาะน้ำคร่ำให้แม่จะไปตรวจนิฟ จะช่วยไหมคะคิดมากเลยโอเค ในความเห็นหมอนะ มันก็ดีกว่ามันก็ช่วยฮิวใจ อันดับแรกนะช่วยฮิวใจก่อนเพราะว่า1ใน35เนี่ย ถือว่าสูงนะคะถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงแต่ด้วยที่แบบเป็นผู้ป่วย HIV อย่างเงี้ยนะคะการเจาะน้ำคร่ำหมอก็เข้าใจคุณหมอเจ้าของไข้เนาะว่าทำไมไม่เจาะให้เพราะว่าอธิบายแบบนี้ก่อนว่า ถุงน้ำคร่ำมันเป็นปราการเดียวนะคะที่ป้องกันน้องจาก HIV ของที่จากคุณแม่นะคะมันเป็นปราการที่ดีมากนะคะถ้าเกิดยิ่งไวรัลโหลดนะคะคือการคุมไวรัสของคุณแม่เนี่ยยิ่งถ้าน้อยมากๆคืออย่างน้อยกว่า20อย่างเงี้ยนะคะไอถุงการตั้งครรภ์เนี้ยมันจะปกป้องน้องนะคะถุงน้ำคร่ำเนี้ยจะปกป้องน้องได้อย่างดีนะคะโดยที่แบบ จะมาติดอีกทีก็คือตอนคลอดอะ แค่นั้นเองเลยเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเกิดว่าเราเอาเข็มเจาะผ่านเข้าไปนะคะมันก็จะไปทำลายปราการเนี้ยมันก็มีโอกาสที่มันจะทำให้น้องติดเชื้อได้นะคะหรือว่า ถ้าเกิดยิ่งถ้าไวรัลโหลดมันสูงๆนะคะโอกาสที่ทำให้น้องติดเชื้อเนี่ยมันก็ยิ่งเยอะนะคะแต่มันก็จะมีบางรายงานนะบอกว่าการเจาะน้ำคร่ำในคนที่ไวรัลโหลดน้อยกว่า20นะคะอาจจะสามารถทำได้นะแต่คุณแม่ก็ต้องยอมรับได้ว่าถ้าเกิดว่าน้องติดจากการเจาะน้ำคร่ำเนี่ย คุณแม่จะยอมรับได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราโอเคเรากลัวที่น้องจะติดอย่างเงี้ยนะคะการทำนิฟมันก็มีข้อดีเหมือนกันตรงที่ว่า มันมีความแม่นยำมากกว่าการตรวจ COD test นะคะ การตรวจ COD test เนี่ยความแม่นยำเขาจะอยู่ที่ประมาณ ถ้าเทียบที่คุณแม่อายุเกิน35ขึ้นไปทั้งคู่นะคะ COD test จะอยู่ที่ประมาณ 80% ส่วนนิฟเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 99% เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณแม่กังวลจริงๆหมอก็แนะนำว่าตรวจนิฟได้ค่ะนะคะแต่ถ้าผลนิฟเป็นบวกอาจจะสร้างความกังวลเพิ่มขึ้นนะคะเพราะว่านิฟเนี่ยถ้าเป็นบวกแล้วคือ มันก็ต่อไปต่อไม่ได้นะก็ต้องรอตรวจหลังคลอดทีเดียวนะคะแต่ถ้านิฟเป็นลบก็คือไม่ได้เป็นนะคะ ก็ทำให้เราสบายใจได้มากขึ้นแค่นั้นเองนะคะ